บทที่ 321 คุซาโนะคาโอรุไม่ค่อยสวย ในแง่ของรูปลักษณ์เธอไม่ติดอันดับในหมู่ดาราหญิง ในบรรดาสมาชิก 4 คนของทีมเอิร์ธเลดี้รูปร่างหน้าตาของเธออยู่ด้านล่างสุด ทำไมหลินยี่ยอมจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อเอาตัวเธอมา ง่ายมากหลินยี่นึกภาพถึงคุณภาพที่ดีของตัวเมียของอีกฝ่าย หลินยี่ไม่สามารถทำสิ่งที่ยากสำหรับผู้ชายที่แข็งแกร่งได้ เขาต้องสร้างบุคลิกที่น่าสนใจและเป็นคนดี เพราะสาวๆชอบแนวนี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ดีคุณต้องรักษาตัวเองให้สะอาดและอยู่ห่างจากผู้หญิงคนอื่น แต่ในกรณีนี้มันขัดกับเป้าหมายสูงสุดของเขา แล้วเราควรทำอย่างไร เนื่องจากหลินยี่ต้องการเป็นคนเลวและเป็นคนดีดังนั้นเขาจึงปฏิบัติต่อคนเลวกับคนอื่น คุซาโนะคาโอรุเป็นผู้สมัครที่เหมาะสมมาก ไม่ต้องพูดถึงแค่อีก2คนในทีมเอิร์ธเลดี้หลินยี่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอ สำหรับโยโกะโอกิโนะหลินยี่ไม่ต้องการให้เธอรับผิด ให้คุซาโนะคาโอรุเป็นคนเลว นอกจากนี้คนเลวไม่ได้ต้องการเพียงแค่การเป็น เมื่อมาที่โยโกะโอกิโนะในครั้งนี้หลินยี่วางแผนที่จะฝึกทักษะศัตรูของโยโกะโอกิโนะและทำให้เธอประทับใจในเนื้อเพลงของเพลงต้นฉบับ มีการเก็บเกี่ยวที่คาดไม่ถึงโดยไม่คาดคิดและนักบินหญิงถูกจับในที่เกิดเหตุ หลินยี่คิดที่จะทำทั้งหมดพร้อมกันและใช้ประโยชน์จากแนวโน้มที่จะโค่นล้มสมาชิกอีก2คนของทีมเอิร์ธเลดี้ น่าเสียดายที่พวกเธอทำงานแล้วมาไม่ได้ หลินยี่กล่าวว่าน่าเสียดายและเขาทำได้เพียงวางแผนเพื่อหาโอกาสต่อไป แต่ไม่สำคัญหรอก3คนสามารถเล่นได้ทั้งวัน หือ พวกเธอทุกคนมีตารางงานตอนกลางคืนเหรอ หลินยี่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าทั้งสองคนมีงานต้องทำ เราได้รับเชิญให้เข้าร่วมรายการทอล์กโชว์ในเวลาเดียวกัน โยโกะโอกิโนะพยักหน้า เรานัดกันไว้แล้วดังนั้นคาโอรุจึงมาหาฉัน โอ้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอมาที่บ้านของเธอ แม้ว่าหลินยี่บังคับได้แต่เขาไม่เลือกที่ญี่ปุ่นนานมากแล้วการเรียนรู้การเคลื่อนไหวทั้งหมดในคราวเดียวไม่ใช่เรื่องดี 11 โมงในเวลากลางคืน คิซากิเอริกำลังอุ้มร่างกายที่เหนื่อยล้าของเธอมาที่บาร์อาร์ดีโอและดื่มเครื่องดื่มดีๆ เดิมทีเธอเคยดื่มที่บาร์ฮานาบิใกล้สำนักงาน ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายกับคนแปลกหน้าคนนั้น คิซากิเอริก็หยุดไปที่บาร์นั้น เธอไม่อยากเจอหน้าเขาอีก อย่างหนึ่งคือกลัวจะเจอหน้ากันมากเกินไปจนเขาจะถามชื่ออีกอย่างคือกลัวว่าถ้าได้เจอกันอีกจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ด้วยเหตุนี้เธอยังทำลายบัตรสมาชิกของบาร์นั้นด้วย แถบเคลียร์น้องสาวนี้เป็นบาร์ที่ดีงามที่เธอได้พบมาโดยตลอด บาร์แห่งใหม่นี้บริหารงานโดยพี่สาวฝาแฝดแสนสวยคู่หนึ่งซึ่งรับเชิญเป็นบาร์เทนเดอร์เป็นครั้งคราว แม้ว่าฝีมือจะไม่ค่อยดีนักแต่ดนตรีที่นี่ก็เพียงพอที่จะดึงดูดใจเธอ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดคือรปภ.ยืนอยู่ทั่วบาร์แม้จะไม่ได้หล่อแต่ก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงซึ่งทำให้เธอรู้สึกสบายใจเมื่อได้เห็นพวกเขา ผู้หญิงส่วนใหญ่มาที่นี่เพราะอยากเมาแล้วถูกผู้ชายเอาไป แต่ก็มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่มาที่นี่เพียงเพื่อเมาอย่างเดียว เห็นได้ชัดว่าแถบนี้มุ่งเป้าไปที่ส่วนหลังของผู้หญิง สิ่งนี้ทำให้ได้รับความสนใจจากคิซากิเอริได้สำเร็จ คิซากิเอริมาที่บาร์เหนือบาร์หลักแล้ววางกระเป๋าของเธอไว้ คุณเอริมาที่นี่อีกครั้งแล้ว ทันทีที่เธอนั่งลงบาร์เทนเดอร์สาวก็เดินเข้ามา เหมือนเดิมเหรอ คิซากิเอริพยักหน้าและพูดว่า ใช่ หลังจากที่เธอสังเกตอีกฝ่ายอย่างระมัดระวัง เธอพูดว่า คุณคือมินะใช่ไหมล่ะ บาร์เทนเดอร์มินะยิ้มและพยักหน้า ใช่ เมื่อวันก่อนไม่ได้เปิดร้าน คิซากิเอริกล่าวว่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะพี่สาวของฉันไปฮอกไกโด มินะพูดอย่างเขินอายขณะผสมเครื่องดื่ม ฉันเหนื่อยจากการทำงานมากเลยอยากพักบ้าง นั่นสินะ คิซากิเอริรู้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเธอเปิดร้าน เธอจึงเอ่ยคำบางคำว่า ร้านจะปิดไม่นานหลังจากเปิด ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อธุรกิจ ไม่เป็นไร คิซากิเอริรู้สึกอิจฉามากเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ฉันอิจฉาคุณจริงๆ ฉันยังต้องการใช้ชีวิตของฉันอย่างอิสระและง่ายดาย ฉันทำงานเมื่อฉันต้องการทำงานและพักผ่อนเมื่อฉันเหนื่อย มีนายยิ้มแล้ววางค็อกเทลที่เธอเพิ่งทำไว้ข้างหน้า คิซากิเอริแล้วพูดว่า เอานี่ไวน์ของคุณพร้อมแล้ว คิซากิเอริหยิบค็อกเทลขึ้นมาและชิมแล้วเธอก็ลิ้มรสอย่างระมัดระวังแล้วเขาก็ยิ้มและพูดว่าเทคนิคนี้ขึ้นมากอีกไม่นานฉันเชื่อว่าคุณจะกลายเป็นบาร์เทนเดอร์ที่ยอด ฉันกำลังฝึกอยู่มีนาได้รับการยกย่องด้วยความสำเร็จเล็กน้อย ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ไม่นานแขกคนอื่นๆก็นั่งลงบนบาร์ที่นี่ มินะกระซิบกับคิซากิเอริและยิ้มว่าพวกเขามาที่นี่อีกครั้งคิซากิเอริเหลือบมองไปที่นักดื่มสองสามคนในระยะไกลมีบางคนที่ดูคุ้นเคย เป็นคนที่คุยกับตัวเองบ่อยๆ เป็นเพียงว่าพวกเขามีความใคร่แต่ไม่มีความกล้าหาญและถึงกับสะดุ้งเมื่อเธอเข้าใกล้ มีไม่กี่คนที่กล้าเริ่มบทสนทนากับตัวเอง แต่พวกเขาไม่ใช่คนดี คุณไม่มั่นใจคุยไม่รู้เรื่องหรือแค่เจ้าชู้ ไม่เข้าใจอารมณ์เลย คนที่โจมตีเธอครั้งสุดท้ายจะต้องแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นักดื่มนั่งลงข้างคิซากิเอริและขอไวน์สักแก้วจากมินะ เจอกันอีกแล้ว นักดื่มยิ้มให้คิซากิเอริ ฉันคิดว่าเราถูกลิขิตให้มาเกี่ยวข้องกัน ใช่ คิซากิเอริยิ้มแล้วจิบค็อกเทลด้วยความโกรธ คุณมาที่นี่เพื่อดื่มทุกคืนแล้วมันจะไม่เจอกันได้ยังไง เจอกันหลายครั้งแล้วคุณควรบอกชื่อของคุณกับฉันนะ นักดื่มพูด ทำไมฉันถึงต้องบอกชื่อของฉัน คุณยังต้องการติดอยู่กับฉันใช่ไหม คิซากิเอริเขย่าแก้วเบาๆแล้วพูดว่ายังไม่ถึงเวลา มันไม่ยุติธรรมเลยสักนิด นักดื่มพูดว่าคุณรู้จักชื่อและอาชีพของฉันแต่ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลย ฉันไม่อยากรู้นี่คุณบอกฉันเอง อยู่หรือเปล่าขอโทษฉันลืมไป คิซากิเอริยิ้มอย่างเขินอายแต่สุภาพและพูดเป็นนัยกับอีกฝ่ายว่าฉันไม่สนใจคุณออกไป นักดื่มไม่อยากจะยอมแพ้เขาพูดต่อ ถ้าเธอจำไม่ได้ไม่เป็นไรฉันบอกได้อีกครั้งพูดเป็นพันครั้งหมื่นครั้งก็ได้ ก่อนที่คิซากิเอริจะพูดนักดื่มอีกคนข้างๆเขาก็เปิดปากพูดว่าฉันพูดว่าหยุดเรียนรู้ไม่ได้เหรอ โอ้คนที่พูดถึงก็สนใจคุณเหมือนกัน อย่างน้อยคนก็ไม่เกลียดฉัน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ คิซากิเอริกำลังดื่มและฟังเงียบๆกับนักดื่มสองคนที่เถียงกันเพื่อตัวเอง และอารมณ์ที่เหนื่อยล้าของเธอก็ดีขึ้นในทันที บทที่ 322 มียามรักษาความปลอดภัยอยู่ในบาร์นี้ ดังนั้นการทะเลาะวิวาทระหว่างนักดื่มจะไม่กลายเป็นความขัดแย้งทางกายภาพ เพราะทางรปภ.จะส่งพวกเขาออกไปก่อนจะมีการเผชิญหน้ากันทางร่างกาย เมื่อการทะเลาะวิวาทไม่สามารถลุกลามไปสู่ความขัดแย้งทางร่างกายได้ มันก็จะกลายเป็นการต่อสู้เพื่อดื่มเท่านั้น ใครวางแก้วลงก่อนออกไป ดื่มไวน์ฟังเพลงที่เธอชอบดูพวกเขาสู้เพื่อตนเองคิซากิเอริมีความสุขมากและเธอรู้สึกว่าความอ่อนล้าทั่วร่างของเธอหายไปแล้ว ดูเหมือนว่าไม่มีใครสามารถทำให้คุณสนใจได้ ในขณะนี้นักดื่มยืนอยู่ข้างคิซากิเอริและพูดขึ้น คิซากิเอริเงยหน้าขึ้นและเหลือบมองที่อีกฝ่ายหนึ่ง เป็นลุงที่หล่อเหลาในวัย 40 ปีการแต่งกายเป็นผู้ใหญ่และมั่นคง และที่สำคัญที่สุดคือใบหน้าของเขา ใช่ คิซากิเอริชอบสนทนากับใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย เพศตรงข้ามมีไม่มากนักที่ฉันจะสนใจ ลุงที่หล่อเหลาสั่งบูบงจากมินะหนึ่งแก้วแล้วพูดว่าโตเกียวมีคน 20 ล้านคนมันไม่ง่ายเลยที่จะหาคนที่ถูกใจคุณจากคน 20 ล้านคน นั่นเป็นเหตุผลที่มันคุ้มค่าที่จะมองหาใช่ไหม คิซากิเอริหยิบแก้วไวน์จิบเล็กน้อยขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วค่อยๆคลายออกเพียงเพราะหาไม่ง่ายจึงควรมองหา เมื่อพบแล้วจะมีความสำเร็จจอและพึงพอใจอย่างสุดจะพรรณนา มีเหตุผล ลุงสุดหล่อพยักหน้าเห็นด้วยหลังจากที่มินะส่งบูบงมาเขาก็หยิบขึ้นมาจิบแล้วพูดช้าๆว่าถ้าอย่างนั้นคุณเจอคนที่คุณสนใจแล้วหรือยัง เจอแล้วคิซากิเอริพูดโดยไม่ต้องคิด โอ้ ถ้าอย่างนั้นคุณโชคดีจริงดีจริงลุงสุดหล่อวัยกลางคนไม่ปฏิบัติตามคำพูดของคิซากิเอริแต่กลับตั้งประเด็นกับตัวเองว่าฉันไม่พบใครที่ทำให้ฉันสนใจแต่พบว่ามีไวน์มากมายที่ฉันสนใจ จริงเหรอคิซากิเอริมองอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มกึ่งๆในฐานะทนายความที่เต็มไปด้วยอารมณ์เธอเก่งที่สุดในเชิงรุกไม่ใช่ป้องกันตัว เธอรู้สึกว่าอีกฝ่ายน่าสนใจนิดหน่อยและพูดว่าฉันทำให้คุณสนใจไม่ได้เหรอคำตอบยังไม่ออกมาอัญประกาศคู่ลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนมองไปที่คิซากิเอริแล้วพูดช้าๆฉันรู้จักคุณแค่ไม่ถึง3 นาทีฉันระมัดระวังตัวมากกว่าและจะไม่ตัดสินอะไรง่ายๆทั้งสองคุยกันคิซากิเอริรู้สึกว่าอีกฝ่ายน่าสนใจเล็กน้อยตราบใดที่มันน่าสนใจมากกว่านักดื่มสองคน มีคนและสิ่งที่ต้องเปรียบเทียบมากมายเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ดังนั้นวัฒนธรรมนักบินจึงถือกำเนิดขึ้น เมื่อเห็นเฟยยิงหลีพูดคุยกับแขกที่ไม่คาดคิด คนดื่มทั้งสองก็อารมณ์เสียมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้พวกเขาทำอะไรไม่ได้ที่นี่ พวกเขาทำได้เพียงระบายความคับข้องใจให้กันและกัน อีกฝ่ายดื่มไม่หยุด มีนะมีความสุขที่ได้เห็นมันและบอกพวกเขาทันทีว่าคืนนี้เครื่องดื่มของพวกเขาจะลดลงครึ่งหนึ่ง ทันทีที่พวกเขาได้ยินว่ามีส่วนลดสำหรับราคาไวน์ พวกเขาก็ไม่กลัวอีกต่อไปและพวกเขาก็ดื่มอย่างมากขึ้น หลังจากที่ลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนสังเกตเห็นการกระทำของทั้งสองคน เขาก็เยาะเย้ยอยู่ในใจกล้าดียังไงมาสู้กับฉันในระดับการจีบสาว หลังจากที่ไม่มีคู่แข่งแล้วลุงหล่อวัยกลางคนก็พูดได้อิสระมากขึ้น อย่างไรก็ตามลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนพบว่าความงามที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ง่ายนักและเขาไม่เคยได้ยินชื่ออีกฝ่ายชื่อมาก่อนเลย ตามข้อสังเกตของเขาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ใครก็ตามที่ริเริ่มถามชื่ออีกฝ่ายก็ถือว่าผ่าน ดังนั้นจึงไม่สามารถถามชื่อของเธอได้ ให้อีกฝ่ายเป็นผู้ริเริ่มในการบอกชื่อเท่านั้น แม้ว่าลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนคนนี้จะพูดอย่างตลกขบขัน แต่น่าเสียดายที่คิซากิเอริเป็นทนายความเมื่อสังเกตการแสดงออกทางสีหน้าของอีกฝ่ายหนึ่ง เขารู้ว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเป็นเพียงการโกหกเพื่อให้เหมาะกับตัวเอง นอกจากคำพูดและมารยาทแล้วอีกฝ่ายก็ไม่ต่างจากนักดื่มสองคนมากนัก อย่างไรก็ตามเพื่อประโยชน์ของเขาที่จะทำให้ตัวเองหัวเราะคิซากิเอริไม่คิดที่จะพูดคุยกับเขาอีกสักหน่อยเพื่อดูว่ามีอะไรอีกที่เขาสามารถทำได้ดีหรือไม่ การพูดคุยและพูดคุยทันใดนั้นคิซากิเอริก็เห็นร่างที่มุมตาของเขา มันเป็นเพียงเงาแต่มันดึงดูดความสนใจของเธอในทันที เธอหันไปมองลุงวัยกลางคนที่หล่อเหลาที่เดินเข้ามาหาเขา แต่ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ร่างนั้น หลังจากเห็นร่างนั้นชัดเจนหัวใจของคิซากิเอริก็เต้นแรง นั่นคือเขา เธอมองย้อนกลับไปหยิบแก้วขึ้นมาจิบแล้วครุ่นคิดเล็กน้อย เขามาที่นี่ได้ยังไง ความคิดของคิซากิเอริถูกส่งไปยังชายคนนั้นทันที เธอไม่สนใจแม้แต่คำพูดของลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนพูดหลังจากฟังสองคำแบบสบายๆเธอก็จัดการกับมันอย่างไม่เต็มใจ คิซากิเอริถือแก้วไวน์และดื่มโดยจิบสนทนากับลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนนาทีละคำ รออีกฝ่ายหนึ่งมาสนทนากับเธออย่างเงียบๆ2 นาทีผ่านไปนานและชายคนนั้นก็ไม่มาคุยกับเธอ สิ่งนี้ทำให้คิซากิเอริอดไม่ได้ที่จะมองอีกฝั่งหนึ่งอีกครั้ง แต่ไม่พบอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งทำให้คิซากิเอริงงเล็กน้อย เธอแสร้งทำเป็นไปเข้าห้องน้ำแต่จริงๆแล้วเธอใช้โอกาสนี้เพื่อค้นหาว่าชายคนนั้นไปที่ไหน เมื่อมองดูคิซากิเอริลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนมองดูแก้วไวน์ของเธอและเกิดความคิดแย่ๆกับเธอเขาเหลือบไปมองและบาร์เทนเดอร์ก็เดินตามนักดื่ม 2B 2คนไปต่อสู้กัน เขาหยิบยาจากกระเป๋าของเขาอย่างเงียบๆมองไปทางซ้ายและขวาแล้วพยายามโยนยาลงในแก้วไวน์ของคิซากิเอริ อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองไปที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เฝ้าดูเขาอย่างเงียบๆ ให้ตายเถอะไอ้คนขวางทาง ลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนอดไม่ได้ที่จะตะโกนและดุในท้องของเขาสองสามครั้งแต่บนพื้นผิวเขายังคงหยิบแก้วไวน์ด้วยรอยยิ้มและชี้ไปที่อีกฝ่ายหนึ่ง หลังจากจิบบูบองแล้วลุงที่หล่อเหลาวัยกลางคนก็ต้องเก็บยาไว้ในกระเป๋าของเขา หลังจากที่คิซากิเอริกลับมาจากห้องน้ำเธอยังไม่พบร่างของชายคนนั้นซึ่งทำให้เธองงเล็กน้อยทำไมเธอถึงหาเขาไม่เจอ ฉันเห็นผิดหรือเปล่า หรืออีกฝ่ายออกไปแล้ว เมื่อเธอกลับไปที่บาร์ของตัวเองคิซากิเอริค้นพบอีกฝ่ายหนึ่ง ปรากฏว่าอีกฝ่ายอยู่ที่บาร์เดียวกันกับเธอ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงหาเขาไม่เจอ หลังจากค้นพบอีกฝ่ายหนึ่งคิซากิเอริแสร้งทำเป็นไม่เห็นและเดินกลับไปที่ตำแหน่งของเธอช้าๆ เหลือบมองแก้วไวน์ของเธอถ้าเป็นบาร์อื่นคิซากิเอริคงจะเปลี่ยนแก้วไปนานแล้ว แต่ที่นี่เธอไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ นักดื่มที่ใส่ยาในแก้วครั้งสุดท้ายถูกทุบตีและนำส่งโรงพยาบาลทันที หลังจากจิบไวน์แล้วคิซากิเอริก็หันไปมองลุงที่หล่อเหลาแต่มุ่งความสนใจไปที่ชายคนนั้นและพบว่าอีกฝ่ายกำลังลวนลามกับบาร์เทนเดอร์ ทั้งคู่ดูมีความสุข สิ่งนี้ทำให้คิซากิเอริไม่มีความสุขมาก บทที่ 323 คิซากิเอริไม่ใช่ผู้หญิงที่มีจิตใจสูงส่ง ถ้าอีกฝ่ายไม่สังเกตเห็นเธอเธอก็ควรดึงดูดความสนใจของอีกฝ่าย เมื่อคิดได้เช่นนั้นคิซากิเอริก็หยิบแก้วไวน์ขึ้นมาและปิ้งกับลุงที่หล่อเหลาเอาเลยลงมือทำ มันดี เมื่อลุงสุดหล่อเห็นก็นึกว่าเป็นการแสดง ตราบใดที่เขาสามารถทำให้อีกฝ่ายหมดสติได้ เขาก็สามารถนำเธอนั้นออกไปได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาดื่มบูบองทั้งหมดในแก้วโดยไม่ลังเล มีนาขออีกถ้วย คิซากิเอริผลักแก้วไวน์ไปข้างหน้าและพูดออกมาดังๆ ขอเบอร์เบิร์นอีกแก้วให้ฉันด้วย ในที่สุดลุงที่หล่อเหลาก็มีโอกาสและเขาจะไล่ตามชัยชนะและดื่มความงามทางปัญญานี้อย่างแน่นอน โอเค รอเดี๋ยว มีนาพูดกับหลินยี่แล้วเดินไปรินไวน์ให้พวกเขา หลินยี่ดื่มวอดก้าและมองไปรอบๆบาร์เขาอดไม่ได้ที่จะพยักหน้ารู้สึกพึงพอใจ สำหรับคนที่ไม่เป็นมืออาชีพการออกแบบแถบอารมณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้หลินยี่พึงพอใจมากขึ้นก็คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สิ่งที่หลินยี่เกลียดที่สุดคือเมื่อมีคนดื่มและดื่มจู่ๆพวกเขาก็เมาและสร้างปัญหาซึ่งทำลายบรรยากาศที่นี่ได้ง่าย จากนั้นหลินยี่เหลือบมองชายสองคนที่ดื่มอยู่ข้างๆเขาด้วยความสงสัยเล็กน้อย หายากนักที่จะเห็นคนทะเลาะกันในบาร์ในทุกวันนี้ รู้ไหมพวกเขาไม่ดื่มเบียร์แต่ดื่มวอดก้าและสุราอย่างจริงจัง หลังจากที่มีนักกลับมาหลินยี่ถามด้วยความสงสัย เกิดอะไรขึ้นกับแขกสองคนนี้มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นหรือเปล่า ทำไมพวกเขาดื่มหนักมาก มีนาพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอ้คุณกำลังพูดถึงพวกเขา พวกเขาต้องการชนะแขกหญิง แต่พวกเขาทำไม่สำเร็จเลยอารมณ์ไม่ดีเลยยิ่งดื่มเข้าไปอีก โอ้ ฟังดูน่าสมเพชหลินยี่มองไปที่แขกสองคนที่กำลังต่อสู้ด้วยการดื่มด้วยสายตาที่สมเพชผู้หญิงคนนั้นไม่เข้าใจและเธอก็น่าสงสารจริงๆ ว่าแต่พี่สาวเธออยู่ไหน หลินยี่ถาม เธอนอนอยู่บ้าน มีนาพูด พี่สาวเธอรับผิดชอบครึ่งหลังของคืนและฉันจะดูแลครึ่งแรกของคืนเอง แล้วเลิกงานเมื่อไหร่ เลิกงานตอน 12 นาฬิกา ยังเหลืออีกชั่วโมงกว่าๆ ถ้าอย่างนั้นฉันก็มารอเธอเลิกงาน มีนามีความสุขมากแต่ก่อนที่เธอจะมีเวลาพูดอะไรเธอได้ยินว่า มีนาขออีกแก้วให้ฉัน โอเค มีนาตอบแล้วเดินไป ด้วยการเติมบ่อยครั้งเช่นนี้หลินยี่รู้ว่ามันเป็นโหมโรงที่จะถูกพรากไป หลินยี่เหลือบไปที่นั่นด้วยความสงสัย ความงามถูกปิดกั้นหลินยี่เอนหลังและเมื่อเขาเห็นทรงผมที่ซับซ้อน เขามีความรู้สึกคลุมเครือในใจ หลินยี่ยืนขึ้นหยิบแก้วไวน์ขึ้นแล้วเดินไปดู นี่คิซากิเอริไม่ใช่เหรอ หลังจากค้นพบคิซากิเอริแล้วหลินยี่ก็เดินไปโดยไม่พูดอะไรเลยพิงอีกด้านหนึ่งกับเธอ คิซากิเอริจับร่างของหลินยี่ออกมาจากหางตาของเธอแต่เธอแสร้งทำเป็นไม่เห็นและหยิบแก้วขึ้นมาดื่มต่อไป ลุงที่หล่อเหลากำลังดื่มอย่างมีความสุขแต่จู่ๆก็พบว่ามีคนเดินเข้ามา เมื่อเขาเห็นมันเขาขมวดคิ้วและท่าทางของเขาไม่ดี ใช้เวลานานกว่าจะคว้าโอกาสนี้ได้ และเครื่องดื่มอีก2-3แก้วสามารถทำให้คนเมาได้ แต่ในเวลานี้ฉีงอเหยาจินก็ถูกฆ่าตาย ลุงที่หล่อเหลาจ้องไปที่หลินยี่อย่างดื้อรั้นเตือนอีกฝ่ายด้วยสายตาที่เฉียบแหลม เหยื่อรายนี้เป็นของฉันไปให้พ้น หลินยี่ไม่สนใจเขาเขามองคิซากิเอริราวกับว่าเขาไม่รู้จักเธอและพูดด้วยรอยยิ้มว่าคนสวยดื่มคนเดียวที่นี่มีอะไรรบกวนคุณหรือเปล่า ก่อนที่คิซากิเอริจะพูดลุงที่หล่อเหลาก็พูดว่าเขาเปิดปากของเขาและพูดว่าฉันขอโทษที่เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอดื่มกับฉันและไม่มีอะไรต้องกังวล โอ้อย่างนั้นเหรอคนสวยเขาเป็นเพื่อนคุณหรือเปล่าหลินยี่ถาม คิซากิเอริยังไม่พูดแต่เธอหยุดดื่มจับคางและมองไปที่ชั้นวางไวน์หลินยี่เห็นว่าเธอไม่พูดเป็นไปได้มากกว่าเขาต้องขับไล่ลุงที่หล่อเหลาออกไป ลุงที่หล่อเหลาโกรธทันทีที่เห็นคิซากิเอริหยุดดื่มดวงตาที่เขามองไปที่หลินยี่เต็มไปด้วยความโกรธถ้าไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายมาทำอะไรแย่ๆเขาอาจจะทำให้อีกฝ่ายเมาให้แล้วพาเธอไป คุณดูโกรธมากนะหลินยี่พูดด้วยรอยยิ้มฉันเดาว่าคุณคงกำลังคิดว่าฉันทำลายความดีของคุณใช่ไหมคิดมากแล้วลุงสุดหล่อตอบยิ้มยิ้มโอ้หลินยี่มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจฉันคิดมากไปหรือเปล่าดังนั้นคุณเคยคิดเกี่ยวกับความงามนี้หรือไม่เราถูกดึงดูดเข้าหากันสนใจซึ่งกันและกันและถ้าเราสามารถพูดคุยกันได้เราก็ดื่มเพิ่มอีก2-3แก้วเถอะลุงสุดหล่อพูดด้วยรอยยิ้ม หากคุณยอมรับแสดงว่าคุณมีความผิดอยู่ในใจและไม่ยอมรับและดูเหมือนเป็นคนหน้าซื่อใจคด ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมรับหรือปฏิเสธเมื่อมองแอลวอบอแรกอีกฝ่ายหนึ่งเป็นทหารผ่านศึกรักที่มั่นคงและแน่วแน่ไม่แสวงบุญแต่ไม่แสวงหาข้อผิดพลาด มันกลายเป็นแบบนี้แล้วฉันก็โล่งใจหลินยี่วางแก้วลงแล้วพูดด้วยรอยยิ้มฉันแตกต่างจากคุณฉันกำลังคิดเกี่ยวกับความงามนี้หลินยี่พูดจบยื่นมือออกมาหันใบหน้าของคิซากิเอริไปรอบๆในดวงตาที่น่าสงสัยของเธอเขาจูบเธอโดยไม่พูดอะไรสักคำอัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ลุงสุดหล่อตะลึงในทันทีเขาอยู่ในบาร์มาหลายปีแล้วและนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอคนแบบนี้และเขาจะจูบใครสักคนเมื่อจับได้ คุณคิดว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้เพราะคุณหล่อจริงหรือ โอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา เธอเกลียดผู้ชายขี้เล่นที่สุด หลังจากเห็นการกระทำของอีกฝ่ายลุงที่หล่อเหลาก็เช็ดรอยยิ้มเยาะเย้ยจากมุมปากของเขา เป็นไปตามที่ลุงสุดหล่อคาดไว้นั่นเอง คิซากิเอริรีบหลุดพ้นจากหลินยี่จ้องมาที่เขาและพูดอย่างโกรธเคือง คุณทำอะไร ฉันกำลังทำอะไรคุณไม่รู้หรือ หลินยี่พูดด้วยความประหลาดใจ แล้วฉันจะทำมันอีกครั้ง จากนั้นเขาก็จูบอีกครั้ง อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ สิ่งนี้ทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของลุงที่หล่อเหลาแข็งทื่อในทันใด คนนี้ไร้ยางอายเหรอ เขาวางแก้วไวน์ลงผลักหลินยี่ออกไปขมวดคิ้วแล้วพูดว่า เฮ้ไปจูบใครสักคนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขา นี่มันอนาจารเชื่อหรือไม่ฉันจะแจ้งตำรวจจับคุณ หลินยี่เอื้อมมือไปลูบหน้าคิซากิเอริอีกครั้งและถามช้าๆ ถ้าคุณคัดค้านให้คุณวิดพื้น10ครั้งใช่ไหม วิดพื้น คิซากิเอริรู้สึกขบขันเล็กน้อย ทำไมฉันต้องวิดพื้น10ครั้ง ถ้าไม่ทำก็แค่ตกลง หลินยี่พูดเสร็จก็จูบอีกสิ่งนี้ทำให้ลุงที่หล่อเหลากังวล และเขาไม่แม้แต่จะจับมือกัน เด็กน้อยบีคนนี้มาเป็นญาติกันเมื่อเห็นว่าคิซากิเอริไม่ได้ผลักเขาออกไปลุงที่หล่อเหลาก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนวิเศษในใจและต่อต้านถ้าเขารู้ว่ามันง่ายขนาดนั้นเขาคงไม่ต้องเสียคำพูดมากมายขนาดนี้หลินยี่ก็ปล่อยคิซากิเอริไปเมื่อลุงที่หล่อเหลาเห็นโดยไม่พูดอะไรเขาก็เอื้อมมือไปเพื่อหมุนคิซากิเอริไปรอบๆและเขาก็ก้มศีรษะลงและจูบเธอคิซากิเอริไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระมากนักเธอแค่ตบหลังมือโดนตบอัศเจรีอัญประกาศคู่ตบนี้เร็วและแรงลุงที่หล่อเหลาเขาไม่สามารถยืนนิ่งได้และถูกตบกับพื้นโดยตรงโดยการตบตัวเขาเองตกตะลึงในเวลานั้นเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงถูกตบแบบนี้และมันควรจะเป็นเด็กชายบีที่ไร้ยางอายที่ได้ตบนี้การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ดังกล่าวดึงดูดความสนใจของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและนักดื่มคนอื่นๆรปภ.สองคนเดินเข้ามาและหนึ่งในนั้นถามอย่างงงๆขอโทษนะคุณต้องการความช่วยเหลือไหมคิซากิเอริชี้ไปที่ลุงที่หล่อเหลาที่อยู่บนพื้นแล้วพูดว่าผู้ชายคนนี้ต้องการจะลวนลามฉันถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถตรวจสอบได้อัญประกาศคู่จุดๆอัญประกาศคู่คิซากิเอริสมควรเป็นทนายความมืออาชีพทันทีที่เธอเปิดปากลุงที่หล่อเหลาไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะหักล้าง ท่านครับขออภัยท่านไม่ได้รับการต้อนรับที่นี่เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งสองได้ยินดังนั้นก็ขอให้เขาออกไปทันที มองดูสายตาแปลกๆของผู้คนรอบตัวเขาแม้ว่ารปภ.จะไม่ขอให้เขาไปเขาก็ไม่มีหน้าที่จะอยู่ที่นี่หลังจากดูลุงที่หล่อเหลาจากไปรปภ.ก็หันหลังเดินจากไปตบที่คุณเพิ่งให้ไปนั้นดีมากหลินยี่พูดกับคิซากิเอริบางทีมันอาจจะทิ้งเงาทางจิตใจให้คนอื่นใครทำให้เขาอยากยุ่งคิซากิเอริผลักแว่นตาของเธอและพูดอย่างไม่สุภาพหลินยี่เอนเข้ามาใกล้และพูดด้วยรอยยิ้มว่าถ้าอย่างนั้นฉันทำผิดพลาดทำไมคุณถึงตีฉันล่ะคิซากิเอริเห็นเขาเอาใบหน้าของเขาเข้ามาใกล้และตบมืออย่างไม่เป็นทางการราวกับว่ามันเป็นการตี บทที่324หลินยี่เห็นว่าเขาไม่มีที่นั่งและเขาไม่อยากยืนเขาจึงตบไหล่คิซากิเอริและพูดว่าฉันไม่มีที่นั่งเปลี่ยนที่ดื่มกันคิซากิเอริหัวเราะเล็กน้อยผู้ชายเมื่อกี้นี้เพื่อที่จะเริ่มบทสนทนากับฉันพวกเขาทั้งหมดต้องยืนนิ่งคุณแค่ยืนอยู่ที่นั่นสักพักคุณเลยหมดความอดทนเหรอฉันไม่ใช่เขาหลินยี่หยิบแก้วไวน์และโบกมือให้อีกฝ่ายเดินตามคิซากิเอริหน้ามุ่ยแล้วตามเขาไปด้วยแก้วไวน์ของเธอหลังจากที่หลินยี่นั่งลงบนดาดฟ้าคิซากิเอริก็เลือกที่จะนั่งตรงข้ามเขาคุณดื่มไปกี่แก้วแล้วหลินยี่ถามนี่คือแก้วที่3คิซากิเอริกล่าว ถ้าอย่างนั้นฉันจะดื่ม3แก้วก่อนหลินยี่พึ่งพาความสามารถของเขาที่จะเมาได้ง่ายไม่พูดอะไรเมื่อเขาขึ้นมาและรินไวน์3แก้วให้ตัวเอง การแสดงของเขามีผลอย่างมากคิซากิเอริกินชุดนี้หรือพูดอีกอย่างก็คือผู้หญิงกินชุดนี้ พวกเธอชอบผู้ชายที่เรียบง่ายและเรียบร้อยหลังจากดื่มไวน์3แก้วแล้วหลินยี่ก็มองไปที่คิซากิเอริและไม่พูดอะไร คิซากิเอริผ่านวัยขี้อายไปแล้วดังนั้นเธอจึงมองมาที่เขาโดยไม่แสดงอาการอ่อนแอ เมื่อเห็นว่าเคล็ดลับนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับคิซากิ เอริหลินยี่จึงกล่าวว่า ฉันพบว่าเรามีโชคชะตามากมาย ฮ่าฮ่าคิซากิเอริยิ้มและเธอก็กล่าวว่า มันดีจริงดีจริงหรอที่จะใช้คำที่ล้าสมัยเช่นนี้เป็นคำกล่าวเปิดงาน ไม่ฉันหมายถึงหลินยี่พูดด้วยท่าทางที่จริงใจว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันไปบาร์คือเวลาที่ฉันพบคุณ ฉันไม่เชื่อคิซากิเอริส่ายหัว คุณคิดอย่างไรกับบาร์นี้หลินยี่ก็เปิดหัวข้อขึ้นมาทันที ไม่เป็นไรคิซากิเอริพูดก็ไม่ได้ดีเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ได้แย่เป็นพิเศษเช่นกันหลินยี่กล่าวด้วยรอยยิ้มแล้วคุณคิดว่ามีช่องว่างให้ปรับปรุงอีกไหม มีสถานที่มากมายที่ต้องปรับปรุง อย่างแรกเลยสีของแสงสีเย็นคือไม่เหมาะสมและโทนสีอบอุ่นควรจะดีกว่า หลังจากที่คิซากิเอริแนะนำพื้นที่สำหรับการปรับปรุงแล้วเธอก็หยุดชั่วคราวดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจ คุณเปิดแถบนี้หรือไม่ ใช่ หลินยี่พยักหน้าและแล้วพูดอย่างกล้าหาญว่าในการสร้างบาร์แห่งนี้ฉันยุ่งมาก รู้ไหมการหาทำเลที่ดีในโตเกียวนั้นไม่ง่ายเลย การจะเปิดบาร์ยากยิ่งกว่าบาร์ในทำเลที่ดีนี้ จริงๆแล้วมันง่ายนะแค่ทุ่มเงินไปเรื่อยๆ ไม่น่าเชื่อเลย คิซากิเอริแปลกใจเล็กน้อยแน่นอนว่าเธอไม่แปลกใจที่หลินยี่รวย แต่หลินยี่เป็นเจ้าของบาร์แห่งนี้ มีบาร์มากมายในโตเกียวแต่เธอเลือกบาร์นี้ สิ่งนี้ทำให้เธอเริ่มเข้าใจเล็กน้อยว่าทำไมอีกฝ่ายถึงบอกว่าพวกเขามีโชคชะตาร่วมกัน เนื่องจากหลินยี่เป็นเจ้าของบาร์แห่งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการร้านและพี่สาวเป็นอย่างไรบ้าง คิซากิเอริต้องการทราบข้อมูลเล็กน้อยแต่เธอรู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนนั้นยอดเยี่ยมมากและพวกเขาก็มีความประทับใจที่ดีต่อกันแต่พวกเขาไม่รู้จักชื่อเธอ เนื่องจากคุณไม่รู้จักชื่อคุณจึงไม่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอีกฝ่าย ดังนั้นคิซากิเอริสามารถยับยั้งคำถามนี้ได้ในใจของเธอเท่านั้น ตามฉันมา ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณควรไป ในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและสง่างาม มีเสียงที่ไม่เหมาะสมปรากฏขึ้น ซึ่งทำลายบรรยากาศโดยตรง การสนทนาระหว่างหลินยี่และคิซากิเอริก็ถูกขัดจังหวะเช่นกัน หลินยี่มองไปที่โต๊ะที่มีปัญหาเล็กน้อย รปภ. อยู่ที่นั่นเพื่อจัดการกับปัญหาเหล่านี้แล้ว เขาถามคิซากิเอริคุณมาที่นี่เพื่อดื่มบ่อยไหม ใช่ คิซากิเอริพยักหน้า สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยไหม หลินยี่ถาม ไม่บ่อย เฟยหญิงหลีเขย่าแก้วแล้วพูดว่า เมื่อเทียบกับบาร์อื่นความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ที่นี่ลดลงเล็กน้อย คนที่สร้างปัญหาจะถูกขับไล่โดยหน่วยรักษาความปลอดภัยออกไป หลินยี่ไม่ได้พูดอะไรเพียงดูการรักษาความปลอดภัยและปัญหา บุคคลนั้นมีข้อพิพาทบางอย่าง วางแก้วไวน์ในมือของเขาลง ยืนขึ้นและพูดว่า ฉันจะจัดการกับมัน รอสักครู่ พูดจบเขาก็เดินไปที่จุดปัญหา คิซากิเอริกำลังถือแก้วไวน์มองจากระยะไกลรอดู ซายะ กลับไปกับฉัน ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ชายคนหนึ่งพูดกับหญิงสาวที่แต่งตัวสวยหรู ทำไมฉันจะมาไม่ได้ฉันอายุ 18 แล้ว ซายะพูดอย่างไม่พอใจ ยีปิ้ง แม้ว่าคุณจะเป็นพี่ชายของฉันคุณไม่สามารถควบคุมฉันได้มาก สุภาพบุรุษผู้นี้หากท่านมีอะไรโปรดกลับไปคุยกันภายหลัง รปภ.เอื้อมมือไปดึงชายหนุ่มชื่อยี่ผิงออกไป คุณต้องการให้ฉันไปไหมตกลงฉันจะพาน้องสาวไป ยี่ผิงพูดเอื้อมมือไปคว้าข้อมือของซายะพยายามดึงเธอมาออก แต่ความแข็งแกร่งของซายะนั้นไม่เล็กและเธอถึงกับใช้กำลังจนตรอกกับพี่ชายของเธอ จู่ๆรปภ.ก็รู้สึกหนักใจและสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดคือสมาชิกในครอบครัวจะเข้ามาสร้างปัญหา มันยากสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ซื่อสัตย์ในการทำลายงานบ้าน ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาเป็นเพียงรปภ.ที่เฝ้าดูที่เกิดเหตุ เมื่อพวกเขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร หลินยี่ก็เข้ามาโบกมือและบอกให้พวกเขายืนขึ้นและจากไป และเขาจะจัดการกับมันด้วยตัวเอง เมื่อมองไปที่การต่อสู้ของคนสองคน หลินยี่จับมือยี่ปิ้งโดยตรงและดึงเขาออกไปด้วยกำลังดุร้าย คุณเป็นใคร ยี่ผิงตะโกนใส่หลินยี่ด้วยความไม่พอใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างครอบครัวของเรา ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรไปให้พ้น หลังจากพูดเขาต้องการที่จะผ่านหลินยี่ต่อไปเพื่อจับน้องสาวของเธอ เมื่อเห็นทัศนคติที่ไม่สมเหตุสมผลของเขา หลินยี่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นนักเลงหัวไม้เก่าในสังคม คุณต้องแข็งแกร่งเพื่อจัดการกับคนเหล่านี้ หลินยี่คว้าข้อมือของเขาและบิดมันอย่างแรง ทำให้เขากรีดร้อง หลินยี่ผลักอีกฝ่ายออกไป ฉันเป็นเจ้าของบาร์นี้ คุณต้องจัดการกับสิ่งต่างๆระหว่างสมาชิกในครอบครัวของคุณและกลับไปที่บ้านของคุณเพื่อจัดการกับพวกเขา อย่าเถียงกับฉันมันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของฉัน แค่พาเธอกลับบ้านหรืออย่าหยุดฉัน ยี่ผิงยังคงยืนกรานที่จะพาคนออกไป ฉันจะกลับแต่ไม่ใช่ตอนนี้ซายะตะโกนจากด้านหลังเธอพูดกับพี่ชายของเจทออย่างนั้นหรืออี้ผิงตะโกนอย่างโกรธจัดหลินยี่เห็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงนักเลงหัวไม้เท่านั้นแต่ยังเป็นคนเหล็กอีกด้วย ถ้ามันเป็นเรื่องปกติเขาจะขอให้รปภ.พาไปโดยตรงทุบตีเขาแรงๆแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้คิซากิเอริกำลังดูอยู่หลินยี่ต้องมีการแสดงที่เป็นผู้ใหญ่ บทที่325คนหนึ่งต้องการพาคนออกไปแต่อีกคนไม่เต็มใจที่จะจากไปหลินยี่กล่าวว่ามันไม่ดีสำหรับคุณที่จะอยู่ในจุดบอดนี้และมันก็ส่งผลต่อธุรกิจของฉันด้วยฉันเห็นมันเป็นแบบนี้ในบาร์ใช้แถบแก้ปัญหาก่อนที่หลินยี่จะพูดจบนายยีปิ้งก็ยกบาร์ของเขาขึ้นทันทีและตะโกนว่าทำไมฉันต้องฟังคุณ คุณบอกว่ามันได้รับการแก้ไขโดยบาร์ดังนั้นเพียงแค่ใช้ฉันไม่คิดอย่างนั้นเพราะที่นี่คืออาณาเขตของฉันหลินยี่พูดอย่างหมดความอดทนเมื่อเจอคนงี่เง่าเหล่านี้เขาไม่เคยพูดเรื่องไร้สาระมากเกินไปและส่งเขาไปที่โรงพยาบาลโดยตรง แต่คิซากิเอริกำลังเฝ้าดูอยู่และเขาไม่สามารถใช้กำลังได้อย่างง่ายดาย ในดินแดนของฉันคุณทำได้แค่ฟังฉันหลินยี่ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวและพูดอย่างดุดันไม่ว่าจะฟังฉันอย่างเชื่อฟังหรือออกไปจากที่นี่อี้ผิงเปิดปากของเขาเขาต้องการยกบาต่อไปแต่เมื่อเห็นหน้าอีกฝ่ายเย็นชาและมีชายฉกรรจ์หลายคนยืนอยู่ข้างหลังเขาเขาต้องเปลี่ยนใจแล้วพูดว่าแล้วคุณจะทำอย่างไรมันง่ายมากหลินยี่หยิบขวดไวน์บนโต๊ะที่ใกล้ที่สุดและพูดว่าต่อสู้ด้วยการดื่มไวน์ใครล้มก่อนจะฟังคนนั้นมันง่ายขนาดนั้นคุณเข้าใจไหมหลินยี่กล่าวแล้วเขาตบหน้ายีปิ้งและพูดคำต่อคำโดยไม่รอให้อีกฝ่ายตอบหลินยี่โบกมือและขอให้พนักงานเสิร์ฟนำแก้วเหล้าวิสกี้มาหลินยี่หยิบไวน์สองแก้วจากถาดวางหนึ่งไว้ในมือของซายะและใส่ไว้ในมือของยีปิ้ง เธอสองคนดื่มซะเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เพิ่งอายุ18ปีปากแข็งมากเธอมองขึ้นและดื่มมันเธอแค่ขมวดคิ้วแล้วเธอก็สบายดี เพียงแค่มองไปที่อีกฝ่ายก็สามารถบอกได้ว่าเธอมักจะดื่มมากในที่ส่วนตัว ยีปิ้งก็ดื่มมันในลมหายใจเดียวแต่การแสดงของเขาค่อนข้างแย่และใบหน้าของเขาก็เขินอายไปทั้งหมด ซายะริเริ่มที่จะหยิบแก้วที่สองและดื่มมันหลังจากดื่มแก้วที่สองเธอก็ดื่มแก้วที่สามต่อไปโดยไม่หยุด ในฐานะที่เป็นผู้ชายยีปิ้งมีความนับถือตนเองและเขาก็หยิบไวน์แก้วที่สองขึ้นมาดื่ม ต่อหน้าผู้คนมากมายพี่น้องเริ่มดื่มด้วยกันโดยให้นักดื่มคนอื่นๆดูด้วยความสนใจและบางคนถึงกับเริ่มเดิมพันเป็นการส่วนตัวเพื่อดูว่าใครจะล้มก่อน แก้วที่สี่แก้วที่ห้าเมื่อถึงแก้วที่หกยีปิ้งก็เมาแล้วเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาร้อนขึ้นศีรษะของเขาก็เวียนหัวและเขาพบว่าร่างกายของเขาลอยขึ้นมาเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าซายะยังคงดื่มอยู่ยีปิ้งรู้ว่าเขาไม่สามารถดื่มกับเธอได้ดังนั้นเขาจึงตะโกนว่าโอเคหลังจากที่คุณกลับไปแล้วฉันจะดูว่าฉันจะจัดการกับคุณอย่างไรพูดเสร็จก็หันหลังยกเท้าเดินจากไปอย่างไรก็ตามหลินยี่คว้าปลอกคอของเขาและดึงเขากลับมา คุณกำลังทำอะไรพี่ผิงดื่มไวน์มากเกินไปและอารมณ์ของเขาก็ขึ้นปล่อยคุณคิดว่าที่นี้เป็นอย่างไรหลังจากมีปัญหามาและออกไปเมื่อคุณต้องการหลินยี่กล่าวด้วยการเยาะเย้ยฉันบอกว่าหนึ่งในสองคนต้องนอนลงเพื่อฉันหลังจากพูดหลินยี่ก็บีบปากของเขาแล้วหยิบแก้วไวน์แล้วเทลงในปากของเขาโดยตรงบังคับให้เขาดื่มมัน ไม่ว่าอีกฝ่ายจะดิ้นรนอย่างไรเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากมือของหลินยี่ได้และถูกบังคับให้ดื่มมัน หนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วเมื่อถึงเวลาสำหรับแก้วที่สี่หลินยี่มองกลับไปที่ซายะดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อยและพูดว่าดื่มทำไมคุณไม่ดื่มล่ะโอ้โอ้ซายะนั้นตกใจกับหลินยี่การกระทำและสายตาเธอรีบหยิบแก้วขึ้นดื่มต่อ หลังจากที่หลินยี่บังคับให้เทอีกระดับหนึ่งและอีกสามถ้วยเขาก็ค่อยๆเลิกต่อต้านคว้ามือของหลินยี่แล้วค่อยๆปล่อยมัน ทันทีที่หลินยี่ปล่อยเขาก็ทรุดตัวลงกับพื้นเหมือนก้อนโคลนหมดสติหลินยี่วางแก้วไวน์ลงบนถาดสะบัดไวน์ในมือแล้วพูดกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่าโยนเขาออกไปหลังจากเรื่องจบลงหลินยี่ก็จากไปโดยไม่หันกลับมามองทิ้งส่วนที่เหลือไว้ให้รปภ.จัดการเองหลินยี่ไปที่ห้องน้ำรีบดื่มเครื่องดื่มในมืออีกครั้งแล้วกลับมาที่ข้างคิซากิเอริ เมื่อเห็นรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของคิซากิเอริหลินยี่ก็ถามโดยตรงว่าเป็นอย่างไรวิธีการแก้ปัญหาของฉันไม่หยาบคายใช่ไหม มันสง่างามมากแล้วคิซากิเอริจับคางและมองไปที่หลินยี่กล่าวว่าถ้าฉันเปลี่ยนไปอีกบาร์ฉันคงโดนแบนไปนานแล้วทำไมนายถึงมีอารมณ์ดีแบบนี้ล่ะถ้าไม่จำเป็นจริงๆฉันจะไม่ทำหลินยี่กล่าวว่าการเป็นคนใจดีสามารถสร้างรายได้จริงสิคิซากิเอริกล่าวอย่างปฏิเสธไม่ได้ความรุนแรงไม่สามารถแก้ปัญหาได้ความรุนแรงไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่ความรุนแรงสามารถแก้ปัญหาคนที่สร้างปัญหาได้ ถ้าคิซากิเอริเป็นตำรวจหลินยี่คงจะพูดแบบนี้แต่คิซากิเอริเป็นทนายความหมัดไม่ใช่อาวุธกฎหมายคืออาวุธของเธอ ดังนั้นหลินยี่จึงสามารถพูดเรื่องนี้ได้ในท้องของเขาเท่านั้น ผลกระทบแบบไหนที่วิธีจัดการกับเรื่องตลกที่เกิดขึ้นกับคิซากิเอริในตอนนี้เนื่องจากไม่มีกลยุทธ์ดังนั้นเขาจึงไม่เห็นความโปรดปราน ไม่มีหลินยี่สามารถตัดสินจากมุมอื่นได้ตัวอย่างเช่นคิซากิเอริเต็มใจที่จะหยอกล้อตัวเองและเธอก็เต็มใจที่จะดื่มกับเขา นี่แสดงว่าเขาไม่ได้เลือกใช้ความรุนแรงมาจัดการกับเรื่องตลกซึ่งก็ถูกแล้ว หลินยี่ไม่จำเป็นต้องดื่มกับคิซากิเอริอย่างจงใจตราบใดที่เธอมีการสนทนาที่ดีเธอจะดื่มคนเดียวต่อไป ยิ่งคุณดื่มแอลกอฮอล์มากเท่าไหร่คุณจะยิ่งผ่อนคลายวินัยในตนเองมากขึ้นเท่านั้น คิซากิเอริรู้สึกว่าเธอเกือบจะดื่มเสร็จแล้วและไม่มีประโยชน์ที่จะดื่มต่อดังนั้นเธอจึงเริ่มส่งรหัสที่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่เข้าใจ เธอลูบหน้าผากของเธอเอนตัวลงบนโซฟาแล้วพูดว่า ดื่มมากไปหน่อยฉันรู้สึกเวียนหัวหลินยี่รับสัญญาณได้อย่างแม่นยำวางแก้วไวน์ลงแล้วพูดว่างั้นเราไปเดินเล่นกันเถอะปล่อยให้ลมพัดไปเขาเดินไปจับมือคิซากิเอริอย่างเป็นธรรมชาติแล้วโอบแขนรอบเอวของเธอแล้วออกจากบาร์ มีครั้งแรกระหว่างคนทั้งสองและเมื่อครั้งที่สองเริ่มต้นมันจะไม่เป็นการเสแสร้งมากเกินไป